สติสัมปชัญญะของเราเริ่มต้นการปฏิวัติของเรา ตั้งแต่มีการประกาศการระบาดของโควิด เมื่อสองปีที่แล้ว เราอยู่ในโลกที่อันตราย พวกซาตานลูซิเฟอเรียน และสมุนก็ได้รับค่าตอบแทนสูง จะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆ พวกมันได้หลอกหลอนคนทั้งโลก ด้วยการระบาดใหญ่จอมปลอม เพื่อทำให้วาระสูญพันธุ์สำเร็จลุล่วง คือการกวาดล้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ครอบครัวในสายเลือดต้องการให้ผู้คนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง และโรคทางวิศวกรรมอื่น ซึ่งพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้รักษา พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รบกวนจิตใจและอารมณ์ ในระดับที่ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ พวกเขาเห็นคนเป็นแกะและไร้ประโยชน์ จากมุมมองที่วิกลจริต พวกเขาไม่สนใจว่าความทุกข์นั้นเกิดจากอะไร และผู้คนตายเนื่องจากการยักย้ายถ่ายเท และการกดขี่ยิ่งมากยิ่งดี และนั่นคือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นพวกโรคจิต วาระ Deep State ได้ออกแบบการโจมตีที่สำคัญสามประการต่อระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ ฉีดวัคซีน ตรวจ พี ซี อาร์ และสวมหน้ากากอนามัย ด้วยทั้งสามอย่างนี้ พวกเขานำอนุภาคนาโนเข้าสู่ระบบสุขภาพของคุณ ซึ่งในเวลาที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน เรากำลังรอคอยการก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการปลุกมวลชน มิฉะนั้นเราคงได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสและการกดขี่ด้านการเงินในวัยชราของเราแล้ว มันเป็นตอนนี้หรือไม่ นี่เป็นโอกาสเดียวของเราในการกำจัดกลุ่มอาชญากรดีฟสเตทที่ประสบความสำเร็จ และครั้งสุดท้ายออกจากดาวเคราะห์โลก หากผู้ที่ตื่นขึ้นเพียงคนเดียว เราจะมีเสียงข้างมากเพียงพอสำหรับความสำเร็จที่สมบูรณ์ของเรา การมีส่วนร่วมอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ที่ถูกปลุกให้ตื่น ช่วยรับประกันว่าอาชญากรเหล่านี้สามารถขจัดอาชญากรเหล่านี้ออกจากโลกแม่ได้โดยไม่มีปัญหาวุ่นวาย จดจำว่าจิตที่หลับไหลซึ่งอยู่ภายใต้การสะกดจิต กลุ่มชายรักชายไม่เข้าใจภาษาจิตสำนึกที่ตื่นขึ้น ในกรณีนี้จะไม่มีหัวข้อหรือข้อโต้แย้งใดที่สามารถทำงานร่วมกันเพื่อปลุกใครสักคนได้ ภาษานี้สามารถเข้าใจได้โดยผู้ที่ตื่นขึ้นในหมู่พวกเขาเองเท่านั้น มนุษยชาติได้ละทิ้งความคิดและความรับผิดชอบในการทุจริตรัฐบาลในวงกว้าง พิจารณาความหมายที่กว้างขึ้นของพฤติกรรมเหล่านี้สำหรับการดำรงอยู่ของมนุษย์ เมื่อเรามอบความคิดและความรับผิดชอบของเราออกไป เท่ากับว่าเราได้มอบอิสรภาพและชีวิตของเราโดยพื้นฐานแล้ว หากเราไม่ปลุกระดมมวลชนในตอนนี้ ในไม่ช้าเราจะเสื่อมโทรมลงจนหมดสิ้น ถึงระดับที่มนุษยชาติสูญสิ้นไปโดยสิ้นเชิง ในไม่ช้าก่อนปี สองพันสามสิบ การคัดเลือกของเรา ดังที่อธิบายไว้ที่นี่ จะดูเหมือนการลงโทษของพระเจ้า และนั่นคือวิธีการทำงานของซาตาน ชาวลูซิเฟอร์ เกลียดผู้สร้างชีวิต พวกเขายอมรับการทำลายล้างและความตาย มันคือลัทธิมรณะ การตื่นขึ้นครั้งใหญ่ต้องเกิดขึ้นในเวลานี้ เป็นโอกาสเดียวของเราในขณะนี้ ที่จะยึดมันไว้อย่างเต็มกำลัง ไม่เช่นนั้น ความสามารถของเราในการเอาชนะดีฟสเตทและกำจัดให้หมดไปตลอดกาลจะสิ้นสุดลงเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องกอบกู้มนุษยชาติเพื่อรักษาอนุชนรุ่นหลัง จำไว้ว่าไม่มีผู้กอบกู้โลกของเราเพียงคนเดียว มีผู้กอบกู้หลายล้านคน พับแขนเสื้อของคุณแล้วไปทำงาน ในช่วงเวลานี้เป็นโอกาสเดียวของเรา ที่จะกำจัดอาชญากรซาตานที่ซ่อนเร้น ซึ่งรู้จักกันในชื่อโกบาลิซิส ด้วยหุ่นเชิดทางการเมือง และข้าราชการซึ่งไม่ลังเลที่จะเอาชนะมนุษยชาติและดาวเคราะห์โลก จะต้องทำให้ชัดเจนว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ตื่นขึ้น จะไม่ยอมให้แผนนี้ไร้เทียมทาน ที่สำคัญเราต้องพร้อมสู้เพื่ออนาคตของตัวเราเองและคนรุ่นหลัง มีการเปิดเผยคาบาลและดิฟสเตท อาชญากรด้านมืด ที่ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษยชาติตื่นขึ้น หมดหวังและกำลังทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกที่ดีกว่า กลุ่มคนที่เกลียดชังมนุษยชาติ เพราะพวกเขากลัว พวกเขารู้ศักยภาพที่แท้จริงของมนุษย์ และนั่นคือสาเหตุที่พวกเขาทำทุกอย่างในอำนาจ เพื่อทำลายเรา ผ่านการฉีดพิษ ยาพิษ มาเฟีย พิษจากน้ำมีฟลูออไรด์ อาหารสำเร็จรูปด้วยสารกันบูดที่เป็นอันตราย น้ำอัดลมที่มีน้ำตาลอันตราย เคมีบำบัดที่ทำลายสิ่งแวดล้อม การศึกษาบนพื้นฐานของการโกหก กล่าวถึงเพียงไม่กี่ข้อเท็จจริง พวกเขาต้องการผู้ตามไม่ใช่ผู้นำ ที่คิดอย่างอิสระ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครซักถามอะไร ในขณะที่เราควรถามทุกอย่าง พวกเขาไม่ต้องการให้มนุษยชาติตื่นขึ้น และได้รับการแจ้งว่าระบบการเงินปลอมของพวกเขาที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารได้ยุติลงแล้ว งานนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะมันเสนอทางเลือกที่จะเปลี่ยนมนุษย์ทุกคนที่ตื่นอยู่ ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้มากพอ โลกจะเปลี่ยนไป ระบบอาชญากรรมของพวกเขาก็ใช้ไม่ได้ นี่คือความลับที่ซ่อนอยู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ที่ผู้คนจำนวนมากถูกปล้นสะดม เกิดขึ้นได้จากการหลอกลวงทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ภาษาแห่งสติสัมปชัญญะที่ตื่นขึ้น ที่รัก ช่วงเวลาที่แสนพิเศษที่เราอาศัยอยู่ และทุกวันที่ผ่านไป เรากำลังใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของวัฏจักรที่ยาวนานมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้แสดงให้เราเห็นว่า ยุคใหม่ได้ระบุไว้ในขั้นตอนต่อไป ช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่ในเวลานี้ มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ แต่เราต้องจำไว้ว่า วิญญาณที่จุติมาเกิดแต่ละคน มีระดับจิตสำนึกของแต่ละคน ผ่านการกลับชาติมาเกิดที่ต่อเนื่องกัน และสิ่งนี้จะทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมาก ในวิธีทำความเข้าใจ การแสดง การเติมเต็มเส้นทางชีวิต อันยิ่งใหญ่ของจิตสำนึกของมนุษย์แต่ละคน ช่วงเวลาแห่งการตื่นได้มาถึงแล้ว และจะเสร็จสิ้นในไม่ช้า ดังที่ได้กล่าวมาแล้วหลายครั้ง ว่าโลกคือโรงเรียนแห่งวิญญาณ และเช่นเดียวกับโรงเรียนอื่นๆ ไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่จะสำเร็จการศึกษาในเวลาเดียวกัน วิญญาณจำนวนมากได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ระหว่างการเดินทางของโลก ผ่านโลกแห่งการชดใช้ และการพิสูจน์ แต่ต้องจำไว้ว่าตัวเลขนั้นไม่แสดงออก การตื่นขึ้นในคืนที่มืดมิดยาวนานของจิตวิญญาณนั้น แทบจะเป็นฝันร้าย นั่นคือเหตุผลที่น้อยคนจะประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของแสงที่เข้มข้นกำลังเริ่มต้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สิ่งนี้จะสร้างความแตกต่าง แสงสว่างกำลังตื่นขึ้น เปรียบเสมือนรุ่งอรุณของวันใหม่ ที่ธรรมชาติล้วนชื่นชมยินดี และร้องเพลงรับแสงแดด ช่วงเวลาที่รอคอยมานานนี้ มาถึงแล้ว ดูสิว่าธรรมชาติร้องเพลงอย่างไร มองเห็นความสุขและสีสันที่แสดงออกมาตอนนี้ เห็นด้วยตาของคุณเอง แต่ต้องตาเห็น ต้องใช้หูถึงจะได้ยิน บรรดาผู้ที่ปิดตัวเองจากแสง ที่ไม่สามารถเข้ามาในห้องของพวกเขาได้ ย่อมชอบที่จะนอนบนเงามัวมัว ไม่มีเหตุผลใดที่จะตื่นขึ้นและเข้าร่วมงานที่ยิ่งใหญ่แห่งแสง หมายเหตุบรรณาการ เงามัวเป็นพื้นฐานของการส่องสว่างบางส่วน เช่นเดียวกับในคลาส ระหว่างเงาที่สมบูรณ์ แบบทุกด้านกับแสงเต็มหรือบริเวณเงารอบส่วนมืด ตรงกลางของจุดบอดบนดวงอาทิตย์ การตื่นขึ้นหมายถึงการรู้แจ้งให้แสงส่องเข้ามา ไม่เพียงแต่ในห้องของคุณ แต่ยังเข้าไปในทุกเซลล์ในร่างกายของคุณด้วย กระบวนการนี้กว้างกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ลึกซึ้งมากจนจะเปลี่ยนจิตสำนึกของทุกคนที่ตื่นขึ้นได้จริง อันที่จริงมีการเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สร้างปัญหาให้กับผู้ที่ไม่ต้องการตื่น บรรดาผู้ที่เปิดม่านรับแสงจะถูกโจมตีโดยผู้ที่อยากจะหลับไหล ดังนั้นดูว่ามีกี่คนที่เรียกคุณบางสิ่ง หรือเป็นถ้อยคำที่ก่อกวน พวกเขาไม่สบายใจกับแสงของคุณ เพราะสำหรับพวกเขาความมืดนั้นสบายกว่า สติสัมปชัญญะจะไม่หลับไหลอีก นั่นคือเหตุผลที่กระบวนการนี้เรียกว่าการเลื่อนระดับ เป็นการปีนขึ้นบันไดแห่งชีวิตต่อไป ไม่มีใครสามารถหยุดจิตสำนึกที่ตื่นขึ้นได้ ยิ่งมีเหตุผลมากขึ้น ที่ผู้ปกครองของมนุษยชาติจะกบฏต่อกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของวิญญาณที่จุติมาที่นี่ สติที่ตื่นขึ้นจะไม่พูดภาษาเดิมอีกต่อไป มีการนำภาษาใหม่มาใช้ และคนที่หลับไหลอยู่ บอกว่านี่เป็นทฤษฎีสมคบคิด ใช่สำหรับพวกเขา มันเป็นการสมรู้ร่วมคิด เพราะมันทำลายผลประโยชน์ของพวกเขา พวกเขายังบอกด้วยว่า พวกนี้เป็นแม่มด ใช่ ความมหัศจรรย์ของจิตสำนึกที่ตื่นขึ้น ทำให้มุมมองที่ไม่สิ้นสุดเป็นไปได้ ซึ่งผู้หลับไหล และผู้ครอบงำจะไม่เข้าใจ ภาษาของสติที่ตื่นขึ้นนั้น รบกวนพวกเขามาก ส่งเสริมวิถีคิด และการมองชีวิตที่แตกต่าง นี่ไม่ใช่ความปรารถนาของผู้บังคับบัญชาทุกสิ่ง หรือถูกกดขี่ ซึ่งชอบความสบายจากแรงเฉื่อย การออกจากเขตสบาย เป็นทัศนคติที่ทำร้ายความรู้สึก ผิดชอบชั่วดี ที่ยังคงยึดติด กับคำสั่งของผู้ปกครอง ของมนุษยชาติ ภาษาของจิตสำนึกที่ตื่นอยู่นั้น ตรงข้ามกับภาษาของผู้ที่ยังหลับสนิท ผู้ที่หลับไหลเป็นเพียงความฝัน ผู้ที่ตื่นขึ้น การดำรงอยู่ตามความเป็นจริง เขาสามารถชื่นชมแสงที่ส่องสว่างทุกช่วงเวลาของวัน เขาสามารถเพลิดเพลินกับความงามที่อยู่รอบตัว เขาสามารถสัมผัสอะไรก็ได้ที่ทำให้ตา หัวใจ และจิตวิญญาณของเขาพอใจ ภาษาของจิตสำนึกที่ตื่นขึ้น ดูเหมือนจะเป็นภาษาที่มวลชนไม่เข้าใจ ซึ่งหลับไปในการสะกดจิตโดยรวม ไม่มีหัวข้อหรือข้อโต้แย้งใดๆ ที่สามารถทำงานร่วมกัน เพื่อปลุกใครสักคนได้ ภาษานี้เป็นที่สนใจของผู้ที่ตื่นขึ้นเท่านั้น แม้กระทั่งผู้ที่ยังอยู่ในคลอก ไม่ได้ออกไปข้างนอกเพื่อชื่นชม ความงามของแสง ภาษานี้แม้ว่าจะเข้าใจผิดโดยมวลชนที่ถูกสะกดจิต แต่ก็เป็นที่น่ายินดีและน่าสนใจสำหรับผู้ที่ยังไม่สนับสนุนตนเองให้เดินบนเส้นทางแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ แต่พวกเขารู้สึกถึงการเรียกที่อ่อนโยนที่สัมผัสหัวใจของพวกเขา และทีละนิดพวกเขาจะออกจากตำแหน่งและผจญภัยบนเส้นทางแห่งสวรรค์ สำหรับผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป การถอยหลังทีละก้าวจะกลายเป็นความพยายามพิเศษ เพราะเส้นทางจะนำไปข้างหน้าในทุกสถานการณ์ที่รู้ จิตสำนึกที่ตื่นขึ้นนั้น ปรารถนาที่จะรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะรู้ทุกอย่าง ไม่สามารถคงอยู่ในความเฉยของอดีตได้อีกต่อไป มันจะกระสับกระส่ายและไม่สบายใจหากไม่ก้าวไปข้างหน้า ภาษาของการตื่นรู้คือการปฏิบัติที่ใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้คนจำนวนมากขึ้น อันที่จริงยุคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป โดยไม่คำนึงถึงเจตจำนงของสองต่อสามของมนุษยชาติ ไม่มีอะไร ไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ในขณะนี้ ไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถหยุดแสงที่กำลังมา เป็นพลังของจักรวาลตามคำสั่งของกฎธรรมชาติ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สติสัมปชัญญะจะไม่มีวันหวนกลับคืนสู่สภาพเดิม ฉันวิสตาโฟซีและภารกิจของฉันคือการตรัสรู้ นามัสเต